มองเห็นไหมคะ เข้ามากันหรือยังเอ่ย ขออนุญาตตูดไปข้างหน้าอีกนะคะ สวัสดีค่ะ กุ้งสุภาวดีค่ะ ชื่อนี้มีแต่ของอร่อยค่ะ วันนี้เสนอเมนู ก๊วยจั๊บญวนที่บ้านค่ะ เมนูใหม่พร้อมนำเสนอนะคะ พี่น้องคะ ก๊วยจั๊บญวนค่ะ ในซองนะคะ จะมีเส้น มีหอมเจียว มีหมูยอ แล้วก็มีพริกเผานะคะ พี่น้องห่อละ25 บาทค่ะ 4ห่อ100 บาทค่ะ สั่ง300 บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ แต่ถ้าเกิดเก็บปลายทางขออนุญาตเก็บเพิ่ม 30 บาทนะคะ เมนูวันนี้ก๊วยจั๊บญวนค่ะ พี่น้อง 1ห่อทำได้เยอะขนาดนี้ อันนี้1ห่อนะคะ เส้นเหนียวนุ่มนะคะ ก๊วยจั๊บญวนอุบลแท้นะคะ รับประกันความแซ่บนัวค่ะ กุ้งสุภาวดีชื่อนี้มีแต่ของอร่อยนะคะ เติมเนื้อสัตว์เติมผักตามชอบเลยนะคะ อันนี้ของเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะคะ ขออนุญาต เปิดบิล นะคะ ภายใน ก็จะมีดังนี้ค่ะ นะคะ ส่วนนี้ ขอบคุณโลโก้น่ารักน่ารักค่ะนะคะ จากแสงสุรีค่ะ ฝ่ายโฟโต้เทคนิคนะคะ อันนี้นะคะ4ห่อ100 บาทค่ะพี่น้องคะ ต้มได้เยอะขนาดนี้เลยนะคะ สินค้าในร้านเรานะคะ บายกุ้งสุภาวดี เอฟเสือเนี่ย <laughs> เอฟ โอ้ย ขายก๊วยจั๊บถึงไม่เอฟเสืออย่างเดียวคะ อันนี้นะคะ ขนมจีน เอ้ย ตีแต่ขนมจีน ก๊วยจั๊บญวน4ห่อ100 บาทนะคะ ส่วนขนมจีนของเราค่ะ ขนมจีนอบแห้งกุ้งสุภาวดีนะคะ ต้ม 6-8 นาทีนะคะห่อละ25 บาทคือกันค่ะ 4ห่อ100 บาทนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันคละได้หมดเลยค่ะ รวมได้หมดเลยนะคะ เสียงเบาไป อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวเพิ่มเสียงแป๊บนึงค่ะ เสียงเบาไม่ค่อยได้ยินเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเพิ่มเสียง ขออนุญาตเพิ่มเสียงน้อยนึงค่ะ โอเคไหมคะ โอเคหรือยังจ๊ะ มือใหม่นะคะ อุปกรณ์ไลฟ์สดอีกกับพ่วงสื่อมาได้เนี่ย <laughs> ลงทุนจนว่า อันนี้นะคะ 4ห่อ100 บาทคละได้ค่ะคละได้หมดเลยทั้งร้านนะคะ อันนี้ส่วนอันนี้ก๊วยจั๊บญวนนะคะ อันนี้สินค้าในร้านเราแบรนด์กุ้งสุภาวดีนะคะ พี่น้องคะซอยอุดหนุนเด้อ กินแล้วก็จะสวยๆแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ออเดอร์เหมาะสำหรับคุณหนูไปโรงเรียนเดี๋ยวก็เปิดเทอมแล้วนะคะ อันนี้กุนเชียงหมูแท้ค่ะ นะคะ ไม่มีส่วนผสมของดินประสิวนะคะ พี่น้องคะจากราคา 80 บาท แต่กุ้งไม่ขาย 80 นะคะ เราจะขายในราคา 69 บาทค่ะพี่น้อง สินค้าในร้านรวมได้หมดเลย นะคะ รวมได้หมดเลย นะคะเสียนอื่นหมดแล้ว <laughs> อันนี้นะคะ อันนี้คลาได้เลยค่ะห่อละ25 บาท ราคาซ้ำกันหมดเลย4ห่อ100 บาท300 บาทส่งฟรีทั่วประเทศ ถ้าเกิดเก็บปลายทางขออนุญาตคิดเพิ่มอีก 30 บาทนะคะ ส่วนอันนี้ 69 บาทค่ะพี่น้องคะ69 บาท รวมได้หมดเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณออเดอร์นะคะ ขอบคุณยอดโอนนะคะ จากพี่น้องอยู่ไทยและอยู่ต่างประเทศว้ามีลูกค้าอยู่ต่างประเทศพร้อมด้วยเนี่ย ขอบคุณพี่แอนนะคะ พี่น้องอยู่ฮ่องกงคุณได้ประสั่ง ฮ่องกงนี่คือประเทศฮ่องกงได้มันอยู่คุกได้ อันนี้นะคะ หอมเจียวยั่วๆจ้า เดี๋ยวขออนุญาตคนก่อนนะคะ หอมหอมเจียวแห้งๆแต่ยังกินข้าวแรกนะคะเม่นกันได้นะจ๊ะ ถ้าแถวบ้านเราส่งฟรีเลยนะคะ แถวบ้านเฮาส่งฟรีเลยพี่น้องผู้ใดอยู่ทางไกลค่ะ อยากสั่งให้พ่อให้แม่อยากให้ผู้เฒ่าเรากิน ยินดีนะคะ ยินดีให้บริการ นี่ใส่ไข่ไป1ฟอง เพิ่มโปรตีนไปนะคะ ขออนุญาตชิมก่อนนะ แม่ค้าน่ารักขอบคุณค่ะ ใส่เวลาแต่งตัว3 ชั่วโมง กูสิไล่ได้ แต่ต้มก๋วยจั๊บเนี่ย3 นาที ใส่เวลาแต่งตัว3 ชั่วโมง นี่ค่ะ เส้นค่ะ เส้นเหนียวนุ่มค่ะ พี่น้องคะเส้นเหนียวนุ่ม อยากสั่งจิ้งหรีดได้ค่ะ จิ้งหรีดถ้าเกิดส่ง กรุงเทพขออนุญาต ป่าขอหนึ่งก่อนแล้วก็ ขออนุญาตอบก่อนเดี๋ยวมันจะเสียแล้วมันจะเสียแบรนด์ตัวเอง ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ อันนี้ชอบเปรี้ยวหวาน 4 ห่อ100 บาทค่ะซอยอุดหนุนนะเด้อ อยากขายอยากขาย เฮ็ดกับบ่เป็นดอกพี่น้อง โพสเพิร์ดกับเฮ็ดไปจังสั่น ออกแบบโลโก้ ต้องขอบคุณนะคะให้เครดิตแสงสุรีนะคะน้องทัศน์นะคะเป็นผู้ออกแบบโลโก้ให้ นะคะพี่น้องตามมีตามเกิดเนาะมือใหม่หัดขับ ขัดไปถึง100 ล้านจะค่อยว่ากัน ตอนนี้100 ล้านกีบ แซ่บๆเส้นเหนียวนุ่ม จันอักแล้วอยู่ข้างนอก ให้เล่าสิ้นขนมจีนถา เจ้าของมาไหลสด เห็นไหมคะเส้นเหนียวนุ่มมาก ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเลยเด้อ เบบี้มา เด็กๆมา เด็กๆคุณแม่ไลฟ์สดอยู่เด็กๆไม่กวนใช่ไหมคะ
ใช่
สวัสดีค่ะ1 2 3สวัสดีค่ะ
ดูเสื้อสไปเดอร์แมน
ใช่ค่ะอ่ะคุณน้อยมาสวัสดีครับก่อน
เป็นเสื้อยังนี่จ้าเสื้อยังนี่จ้า
คุณน้อยจ้าก่อน จ้า เสื้อสวยอ่ะคุณน้อยสวัสดีครับก่อน
จ้า
จ้านู่นนู่นจ้าอยู่คุณลูก
จ้า
สวัสดีค่ะนู่นนู่นนู่นสวัสดีค่ะ
จ้า
บ๊ายบายเด็กๆไปเล่นข้างนอกได้ค่ะลูกไปเลย let's go
แม่ชื่อท้ายคลิปไปอ่ะ
ใช่ค่ะแม่ถ่ายให้ป้าๆน้าๆเขาดูก่อน
จ้าจ้า
เขาจะได้ซื้อของคุณแม่โอเค
โอเค
ไปเลยพาน้องไปเล่นข้างนอก
หนูไม่ก้อนหรอกหนูไม่กวนหนู จะล่อแม่อยู่นี่แม่
ได้ค่ะ ครับอย่ากวนนะคะ
แม่กินยังน่ะ
โอเค
แม่กินยัง
กินก๋วยจั๊บใบบุญกินไหมคะ
ไม่กินโอเค กินจ้า
<laughs> โอ้ยโอ้ย
แม่จะซื้อให้หนู
ใช่ค่ะ
น้องน้อง มาพี่ลูก
ไปเอาไปอ่างป้าป้าเนี่ย
อะไร
เอาเร็วจ้ะอ่างป้าป้าเนี่ย
อันนี้
ก๋วยจั๊บไหมคะ
อันนี้
ค่ะโอเคอ่ะคุณหน่อยนึง ไปเลย let's go ปิดประตูให้คุณแม่ด้วยนะคะ
นี่
ได้ค่ะ ลูกๆอยากกินน้ำไม่เอาค่ะลูกไม่ทำ
แม่ว่าพี่น้องจ้ะ
จ้ะหลอดลูกหลอดหลอดเลยหลอดเลยคุณหน่อยหลอดไปหลอดไป ไปหลอด <laughs> ไปเร็ว ปิดประตูตึ้งให้คุณแม่เลยค่ะ
ไอ้
หน่อยปิด bye bye
เป้า
bye bye
เฮ้ย เฮ้ย
ไปคุณปิดประตูให้คุณแม่หน่อย
ไปไป
ตาออกมาอยู่กับน้อง ออกมาอยู่กับน้อง
ไปบุญชิมไหมลูก มันเผ็ดเหรอคะ
แม่ว่าแม่กินหยังแม่ก็ว่าเพื่อนๆจ้ะ
เชิญค่ะเพื่อนๆค่ะ น้องใบบุญบอกให้ แม่กุ้งเชิญเพื่อนๆกินนะคะ
กินไหมมันมีผักด้วยนะอร่อยมาก
กินแล้วมีประโยชน์ใช่ไหมคะ
มันจะได้มี
แข็งแรงค่ะ
กับผัก กับแครอท กับไข่มันจะได้ประโยชน์แข็งแรง
ใช่ค่ะ
มีน้องบ้าด้วย
อย่าว่าบ่หลายได้อพี่น้องตุ่มออกมาแล้ว
ไม่
กินบ่หมดแท้ๆนี่
ออกมา อันนี้ไปไหวก่อน
ออกมา ไม่เอาด้วยออกมา ปิดประตูไว้
มีน้องด้วย
ขอบคุณค่ะ
มีน้องด้วย
เอามาให้แม่ พี่คุณช่วยพาน้องไปเล่นตรงนั้นได้ไหมคะ
โอเค
บายคุณน้อย let's go
มี
หอมเจียวสะใจมาก
มีไส้กรอก
เขาเรียกว่ากุนเชียงลูก
กุนเชียง กุนเชียงมีลูกแม่ด้วยมีลูกแม่ด้วย
ค่ะ กุนเชียงค่ะ
กุนเชียงอร่อยมาก
ไม่กดลูกไม่กด ไม่กดลูกไม่กดไม่กดของแม่
ไว้ไว้
โอ้ย
อร่อยนี่เนาะไอ้จอก ไม่ว่าพี่น้องจะ
กวนพี่น้อง เดี๋ยวเจ้าหน่อยจะไปเล่นข้างนอกละไปไปลูกไปไป
ไม่
ไปลูกไป
ไม่
แม่อ้อย
แม่
ค่ะ กุ้งเพชร
แม่แม่เอาจ้า
มาพี่ลูกมา
ไม่
มาก็เลยลูก
ไม่
ไปซื้อเป๊ปซี่ให้คุณแม่หน่อยค่ะ จ้ะ รถซาเล้งนะคะ
ไม่ไม่ ปิด ปิด
เผ็ดแห้ง
หลายคน
ย่านบ่นี่ใส่พริกอีก
มีกระตู้ด้วยไปเหรอได้
ได้ยินเสียงแซวๆอยู่หนวกหูด้วยพี่น้องเด็กน้อยมันเล่น บ่ให้อยู่นำกับบ่ได้ หันกล้องไม่ไปไหนทีนี้คุณน้อย
จ้าพี่คนนานเด้
โอ้ย
เปิดอยู่ห้องน้ำใส่ถัง น้ำท่วมจะไหล
ไปแล้วเด็กกวนมากเลยค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ